สวัสดีค่ะทุกๆท่าน วันนี้พี่ปุ๋ยขอเล่าเป็นระบบการศึกษาของประเทศเยอรมนีนะคะ แล้วก็จะต่อเนื่องไปยังจนเป็น optometrist เลยค่ะ โดยระบบการศึกษานะคะ ในระยะแรกเนี่ยจะไม่แตกต่างจากไทยมากค่ะ ทั่วไปก็คือตั้งแต่อายุ ศูนย์ถึงสาม ขวบ คุณพ่อคุณแม่ที่ไม่ได้มีเวลาดูแลก็สามารถไปฝากที่ Daycare นะคะ หรือว่า Kinderkrippe ได้ค่ะ บ้านเราก็จะเรียกว่าศูนย์ดูแลเด็กเล็กนะคะ ต่อมานะคะก็คือเหมือนกันกับเราที่ไทย Kindergarten ก็คือระดับอนุบาลตั้งแต่อายุ สามถึงหก ขวบค่ะ ก็ไม่ได้เป็นการศึกษาภาคบังคับแต่อย่างใดนะคะ แต่ก็เป็นที่นิยมมากเพราะว่าได้เน้นการพัฒนาทักษะสังคม แล้วก็การเรียนรู้ผ่านจากการเล่นด้วยค่ะ ต่อมานะคะเด็กๆก็จะเข้า Grundschule นะคะ หรือว่าระดับประถมศึกษา เรียนตั้งแต่ หก ขวบถึง สิบ ขวบค่ะ เด็กๆต้องเข้าเรียนเมื่ออายุ หก ขวบ อันนี้ภาคบังคับค่ะ เรียนเราเรียกว่าเป็นเกรด หนึ่ง ถึงเกรด สี่ นะคะ หลังจากจบ Grundschule ทีนี้ก็จะแยกต่อกันไปเรียนในระดับมัธยมศึกษา อันนี้แหละค่ะ ค่อนข้างที่จะมีความแตกต่างกับประเทศไทย แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความซับซ้อนนิดนึง โดยที่ว่าโรงเรียนมัธยมเนี่ยค่ะ จะแบ่งออกเป็น สาม ประเภท สาม ประเภทนี้ขึ้นอยู่กับ หนึ่ง ระดับความสามารถ สอง ความสนใจ อย่างสมัยก่อนนะคะ คุณครูประจำชั้นจะเป็นคนที่คอยสอดส่องดูแลนักเรียน แล้วก็ดูผลการเรียนนะคะ คุณครูก็จะนำเสนอว่านักเรียนคนไหนเหมาะกับโรงเรียนอะไร โดยที่แนะนำแล้วก็เขียนไว้ว่านักเรียนควรจะไปสมัครโรงเรียนไหน ณ ปัจจุบันนี้ค่ะ นักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองสามารถเลือกที่จะเข้าได้ แต่ก็ได้รับการ recommend จากคุณครูอยู่ดีค่ะ เริ่มจาก Hauptschule นะคะสำหรับเด็กที่ต้องการเข้าสู่สายอาชีพค่ะ โดยโรงเรียนนี้จะเน้นการศึกษาขั้นพื้นฐาน ฝึกงาน จบแล้วสามารถเข้าฝึกอาชีพ หรือที่เรียกว่า Ausbildung คือการเรียนไปทำงานไปค่ะ เด็กๆก็จะเรียนกันตั้งแต่อายุ สิบ ขวบจนถึง สิบหก ปีค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็น Realschule ค่ะ อายุตั้งแต่ สิบ ถึง สิบหก ปีเหมือนกันนะคะ จะเป็นการศึกษาแบบสายกลางค่ะ ยังไง คือเน้นทั้งทฤษฎีและก็ภาคปฏิบัติค่ะ จบแล้วสามารถเรียนต่อ Ausbildung สายอาชีพได้เหมือนกัน หรือจะเรียนต่อในมหาวิทยาลัยสายอาชีพค่ะ เลยค่ะ เทคโนโลยีนะคะ เศรษฐศาสตร์และการบริหารธุรกิจ สุขภาพและสังคมศาสตร์ ศิลปะและการออกแบบค่ะ หรือน้องๆที่จบ Realschule อยากจะไปเป็น Ausbildung ก็ได้นะคะ และต่อมาโรงเรียนมัธยมประเภทที่สามค่ะ Gymnasium นะคะ อายุตั้งแต่ สิบ ขวบถึง สิบแปด ปีค่ะ อันนี้สำหรับนักเรียนที่มีผลการเรียนที่ดีนะคะ และก็ต้องการเรียนต่อที่มหาวิทยาลัย อย่างที่พี่ปุ๋ยบอกไปค่ะ สมัยก่อนคุณครูจะเป็นคน recommend เขียนมาว่านักเรียนคนไหนสมควรไปโรงเรียนอะไร แต่ณปัจจุบันถ้าหากผู้ปกครองและนักเรียนเห็นว่าสู้ไหว ก็จะสามารถเข้าเรียนได้เหมือนกันค่ะ อันนี้จบที่เกรด สิบสอง หรือ สิบสาม นะคะ จบแล้วต้องสอบ Abitur เพื่อเอาผลไปใช้สมัครเรียนต่อมหาวิทยาลัยค่ะ หรือว่าจริงๆ พอเรียนจบ Gymnasium นะคะ ก็สามารถเข้า Ausbildung สายอาชีพได้เช่นกันค่ะ หรือว่าจะเรียนต่อในมหาวิทยาลัย Universität มหาวิทยาลัยเชิงวิชาการ หรือจะเป็นมหาวิทยาลัย Applied Science Fachhochschule ก็ได้ค่ะ โดยสรุปนะคะ ศูนย์ถึงสาม ขวบ Kinderkrippe ค่ะ ไม่บังคับ Daycare สามถึงหก ปีอนุบาลค่ะ Kindergarten ไม่บังคับเหมือนกัน แต่ หก ขวบเป็นภาคบังคับนะคะ ถึง สิบ ปี Grundschule ค่ะ ประถม สิบ ปีขึ้นไปแยกทางค่ะ ไปเรียนมัธยม Hauptschule Realschule Gymnasium นะคะ สิบหก ปีขึ้นไปสามารถเลือกเรียนต่อมหาวิทยาลัยหรือเข้าสู่การเรียน Ausbildung สายอาชีพได้ค่ะ พี่ปุ๋ยว่า Ausbildung เป็นสิ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจนะคะ เอาไว้คลิปหน้าจะมาเล่าให้ฟังค่ะ อ้อ เล่าเพลิน ลืมเล่าถึง Optometrist ของเราเลยค่ะ เอาไว้ต่อคลิปหน้าเช่นเดียวกันนะคะ